ครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูกันว่าการทำกราฟิกออนไลน์เนี่ย มันง่ายหรือยากแค่ไหนแล้วใช้อะไรทำ นะครับ เดี๋ยวเราใช้ เว็บออนไลน์ในการทำกราฟิกที่ชื่อว่า บีฟังกี้ ดอท คอม นะครับ search บีฟังกี้ ดอท คอม ใน Google นะครับ หน้าตาของเว็บจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกที่ Get Start นะครับ Get Start ปุ่มสีน้ำเงินนะครับ เขาจะให้เราเลือกว่าเราจะ ตกแต่งภาพนะครับ จะจัดเรียงภาพ หรือ จะทำงานกราฟิกนะครับ ในวันนี้ เราจะเริ่มต้นด้วยการตกแต่งภาพเป็นพื้นฐานก่อนนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับ ให้เราเริ่มด้วยการ Open ไฟล์รูปภาพ จากคอมพิวเตอร์ หรือจากแหล่งที่มาของภาพที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้จะเป็น คอมพิวเตอร์ นะครับ ให้เราเปิดไฟล์ภาพขึ้นมา หนึ่งไฟล์ สมมุติว่าได้ไฟล์ภาพแล้ว เมื่อได้ไฟล์ภาพแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นเมนูแล้วก็เครื่องมือ ที่ใช้ในการตกแต่ง รูปภาพ นะครับ เช่น ตัวแรกนี่นะครับ เราลองมาใช้ เอ ไอ ของเขาดูก่อนเลยว่า เอ ไอ ของเขามีประสิทธิภาพในการตกแต่งภาพแบบอัตโนมัติ ยังไงบ้างนะครับ น่า อันนี้คือ เอ ไอ ของเขานะครับ แต่สังเกตปุ่มนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มอัปเกรด แสดงว่า เราต้องซื้อโปรแกรมเขาเพิ่มนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตว่าเครื่องมือที่มีจุดสีเขียวเนี่ย คือเครื่องมือที่เราต้องซื้อเพิ่มนะครับ ทีนี้มาลองปรับ ความสว่างนะครับของภาพดูบ้าง มี brightness contrast นะครับ พวกนี้ลองเป็นการปรับค่าพื้นฐาน นะครับลองใช้เมนูและเครื่องมือของเขาดูนะครับ อันนี้คือกลุ่มเมนูของ Edit นะครับ เรามาดู Beauty ของเขานะครับว่า Beauty ของเขาเนี่ย ทำให้ภาพสวยงามได้มากแค่ไหนนะครับ ลอง Edit ภาพดูนะครับ ในเครื่องมือที่เราสามารถใช้ได้ นะครับ ก็คือเครื่องมือที่ไม่มีจุดสีเขียวนะครับ อย่างตัวนี้จะเป็นทำภาพให้คม ก็คือ Sharpness นะครับ Sharpness ของเขาจะมีปุ่มให้เลือกคือ Smart Sharpness นะครับ กับ Sharpness ธรรมดา อันนี้ก็จะเป็น Smoothing นะครับ Smoothing ไม่ใช่ Smoothie นะครับ Smoothing คือการทำภาพให้ กลมกลืนนะครับ เนียนนะครับ ลองดูนะครับว่า ตรงไหนที่มันเป็น ค่าที่พอเหมาะกับรูปภาพ ที่เราตกแต่ง อันนี้ก็จะเป็น Soft นะครับ เป็น เครื่องมือ Soft ในการทำภาพให้ดูนุ่มนวลนะครับ จะนุ่มนวลแค่ไหนนะครับ ลองปรับแต่ง ตั้งค่าดูนะครับ เครื่องมือของเขามีเยอะมากนะครับ ในกลุ่มต่อมานะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับ การตกแต่งภาพอีกเช่นกัน ครับอันนี้จะเป็นคล้ายๆกับว่าแปรงแต่งหน้านะครับ นี่จะเป็นบลัช นะครับ ก็ใครที่ชอบ รีทัชรูปภาพนะครับแต่งหน้ารูปภาพก็ ลองใช้เครื่องมือนี้ดูนะครับ ในเครื่องมือกลุ่ม Effect นะครับ ก็จะมี Warmer Tone นะครับ เป็นตัวปรับโทนสีของภาพนะครับ ในโทนอุ่น ในโทนอุ่นก็จะมีโทนแดง โทนส้มนะครับ โทนเหลือง อะไรประมาณนี้นะครับ ที่เขานิยมกัน นะครับ โทนญี่ปุ่นนะครับ โทนดูอบอุ่นอบอุ่นนะครับ ที่เขาชอบ แต่งภาพแล้วก็โพสต์กันในโซเชียลนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น Analog Tone ครับ เป็นการปรับโทนสีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ Analog Tone นี่จะมีหลายโทนครับ จะจะไม่ใช่ Warmer Tone ครับ มันจะมีทั้งอุ่นทั้งเย็น นะครับ ทั้งโทนสีต่างๆนะครับ แตกต่างกันไป อันนี้ก็จะเป็น Lens Flare นะครับ Lens Flare Effect ก็จะเป็นลักษณะของการให้แสงนะครับ แสง flare แสงสะท้อน นะครับ ซึ่งทำให้ ภาพเกิด มิติที่มีความแตกต่างนะครับ สวยงาม แปลกตาไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้ลองปรับได้นะครับ จะให้ flare ไปทางไหนนะครับ หมุนได้เคลื่อนได้นะครับ เอฟเฟกต์มีมากมายนะครับ เลือกใช้ได้ตาม ชอบใจเลยนะครับ เยอะมาก ก็ลองดูนะครับ ว่าจะเลือกใช้ตัวไหน นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Cinematic นะครับ คล้ายๆกับ เอฟเฟกต์ภาพยนตร์อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น Autumn Style นะครับ คล้ายๆกับให้ภาพนวลเนียน เบลออะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็น Lomo Art นะครับ ภาพโลโม หลายๆคนคงเคยได้ยินนะครับ ภาพโลโม สีของภาพโลโมนี่จะแปลกๆนะครับ นี่เป็นสไตล์โลโม อาร์ต อันนี้ก็เป็น ซีเปียนะครับ ซีเปียก็คือภาพโทนสีน้ำตาลนั่นเอง อันนี้เป็น summer นะครับ สไตล์ โฉบเฉี่ยวร้อนแรงนะครับ แล้วก็จะเป็น cross process นะครับ อันนี้ก็เป็น cyanotype ต่อไปนะครับก็จะเป็นกลุ่ม Digital Art นะครับ เราก็จะมีตัวเลือกให้เลือกเยอะเหมือนกันนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นการปรับภาพคล้ายๆกับการ์ตูนนะครับ จะเป็นแนววาดรูปวาดอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เขาก็ชื่อว่า Cartoonizer ดี แอล เอ็กซ์ อันต่อมาก็จะเป็น Underpainting นะครับ คล้ายๆกับภาพเพนท์ ลอง
นะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับ วันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกนะครับ เราก็จะพบกันในส่วนของคลิปต่อไปนะครับ